นายอภิชัย เจริญกิจ นักวิชาการเกษตร 7 ว สำนักงานเกษตรจังหวัดตราด
ผมเชื่อว่าอาชีพเกษตรเป็นสันหลังของชาติ ไม่ว่าการทำสวน ทำนา ทำไร่ ยิ่งคนมากเท่าไหร่ การบริโภคผลผลิตทางการเกษตรก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว อย่างจังหวัดตราดนี้สภาพดินและอากาศเหมาะแก่การปลูกสับปะรดมาก สำนักงานเกษตรจังหวัดตราดร่วมกันกับชาวบ้านพัฒนาการปลูกสับปะรดจนมีพันธุ์สับปะรดของจังหวัดตราด
สับปะรดตราดสีทอง
คุณอภิชัยเป็นคนทำงานด้วยสมองด้วยใจและความเป็นข้าราชการพลเรือนซึ่งมีเป้าหมายอยู่ที่เกษตรกร
นอกจากการส่งเสริมการปลูกแล้วการตลาดนับว่าสำคัญมาก เราต้องช่วยชาวบ้านในการระบายสินค้าและช่วยควบคุมปริมาณไม่ปลูกมากไปน้อยไปอันจะทำให้มีผลกระทบด้านราคาตกต่ำ ผมทำงานด้วยความจริงใจและจริงจังเพื่อประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรครับ